สวัสดีค่ะลูกค้าและผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับเซลล์หนึ่งธอร์ออโต้เช่นเคยนะคะ รีวิวไม่ค่อยเก่งแต่เน้นจริงใจนะคะ วันนี้หนึ่งมีกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นแคปนะคะ เข้ามาใหม่สีดำสวยๆคันนี้1คันนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สวยมากหล่อมากเท่มากนะคะ ใครกำลังตามหาแคปเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นตัวยกสูงนะ ไว้ใช้นะคะหนึ่งแนะนำคันนี้เลยนะคะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ อยากจะบอกว่าสวยจริงๆ ไมล์น้อยนะคะกับ Toyota Cab Revo คันนี้นะ ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะโฉมปี 2021 นะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่าแล้วนะ ใครสนใจก็ไปรับชมกันต่อได้ในรายละเอียดคลิปเต็มเลยจ้า ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้นะ แสดงว่าคุณกำลังมองหารถกระบะแคปเกียร์ธรรมดายกสูงนะคะ นี่หนึ่งจะมาแนะนำคันนี้เลยนะ เลขไมล์น้อยมากสวยมากเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2021 นะคะ หรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าโฉมหน้าหมูป่าแล้วนั่นเองนะ นี่กระจังด้านเขาเรียกอะไรนะ กระจังหน้านี่จะเป็นรูป เป็นช่องเป็นสี่เหลี่ยมตารางเล็กๆนี้นะคะ นี่เป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะ พร้อมกับโครเมียมล้อมรอบ เป็นกรอบแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าให้ตรงกลางกันชนหน้านะ นี่เป็นสีดำแบบนี้เลย สีเดียวกับตัวรถ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เขาเรียกกันโฉมหมูป่า เพราะตรงนี้มันเหมือนเขี้ยวของหมูป่านะ ส่วนไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ หลอดไฟใสปิ๊งแน่นอนเพราะรถการใช้งานน้อยมากนะ ฝากระโปรงสวยมากไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะ เหลี่ยมคมสันอยู่ชัดเจนไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เหลี่ยมคมสันตัวรถนี่ดูได้เลยนะ ชัดเจนแบบนี้และมีการใส่นี่ตรงล้อมาให้ด้วยนะ เท่มากหล่อมากมีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะนี่ทั้งซ้ายและขวานะ ส่วนล้อนะคะเป็นล้อแม็กสีเทานะ6ก้านแบบนี้นะ สีเทาเข้มนะลูกค้านะ นี่ ยางเป็นของดันลอปนะอยากจะบอกว่าดอกยางนี่ยังเหลืออยู่เลย ยังมีดอกยางเหลือๆอยู่เลยนะ เบอร์ยางจะเป็น 265/65 R17 นะคันนี้นะ นี่ซุ้มลงซุ้มล้อดูได้ใหม่ปิ๊งเลย โช้คเชิร์กอะไรก็ใหม่มากนะคะ นี่นะดูได้เลยนะ นี่ดูได้เลย บันไดติดตั้งมาให้พร้อมจากโรงงานแล้วนะคะ นี่นะทั้งซ้ายและขวานะอ่ะกระจก รีโวนะ กระจกเขาไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะ จะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถ ตัดกับสีดำแบบนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างแบบนี้นะ ที่จับเปิดประตูเป็นสีโครเมียม แล้วก็เจ้าของเดิมจะดีมากใส่ที่กันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วนี่ใส่กันสาดมาให้แล้วด้วย นี่นะคะ ใส่กันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจกจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ แผงประตูสวยมาก น้องๆป้ายแดงเลยลูกค้าคันนี้การใช้งานน้อยมากนะ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะนี่ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะ นี่พับเก็บไฟฟ้านะลูกค้านะคะแล้วก็มีลำโพงมาให้คู่หน้าดูซอกประตูกันบ้าง หัวน็อตเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ หัวน็อตเดิมเลยอ่ะคานประตูบ้าง เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะลูกค้า เพราะเนื่องจากมันเป็นสีดำนะ แล้วก็มันหนึ่งถ่ายตอนเย็นแล้วมันจะมืดนิดนึงไม่ค่อยมีแสงนะ นี่นะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็น smart cab นะ เปิดได้นะ เปิดตรงนี้นะ นี่ที่เปิดนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะ นี่ดูได้ กระจกจากโรงงานโตโยต้า ตรงนี้มีที่ใส่ของให้ด้วยนะ นี่ลำโพงคู่หลัง อันนี้ก็เป็นที่ใส่ของให้ด้วยนะ ลึกมากนะลูกค้านะอ่ะ ซอกประตู หัวน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่นะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะ ดูเลย ซอกประตูไม่มีรอยทำสีนะคะ นี่แห้งๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะ นี่ ข้างหลังนะ ล้อ นี่ไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยลูกค้า ใหม่มาก นี่นะ เลขอะไรก็ยังอยู่ครบ นี่ ซุ้มล้อหลังนะ นี่นะ สวยมากนะคะคันนี้นี่ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะตัวหนังสืออักษรอะไรอยู่ครบ ไฟท้ายนี่จะเป็นเลขเหมือนเลข 3เหมือนเลข 3กลับด้านแล้วนะคะ ลูกค้านี่นะ นี่นะ แล้วก็มีกันชนท้ายนี่ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยบุบนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดด้วยนะนี่ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนี่นะ นะคะ นี่ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้อีก นะอ่ะแม็กไลเนอร์บ้าง แม็กไลเนอร์จากโรงงานนะ ใหม่มากไม่ค่อยมีร่องรอยการใช้เท่าไหร่ หัวน็อตดูได้เลย หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกซี เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่นะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่ซีลอะไรเรียบเนียนนะ อ่ะไปดู นี่ไฟท้ายนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกนะ นี่ตัวหนังสือ Prerunner นี่อยู่ครบทุกตัวนะสติกเกอร์นะคะ นี่ ล้อแม็กด้านซ้ายนะ สวยเนียน ไม่มีร่องรอยการชนหนักอ่ะเข้าไปในซุ้มล้อบ้าง นี่นะนี่มียางอะไหล่ให้ด้วยนะหนึ่งลืมก้มให้ดูนะคะยางอะไหล่ก็ยังใหม่มากนะ นี่นะคะ รูกลมทุกรูตรงทุกรูนะ ดูได้นะคะ เปิดประตูอีกด้านหนึ่ง กระจกเดิมจากโรงงานนะ แผงประตูสวย เพราะว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรนี่นะ อันนี้เป็น smart cab นะ เปิดมาปุ๊บนะ กระจกเดิมจากโรงงาน แผงประตูก็สวยเช่นกันนะนี่หัวน็อตเดิมจากโรงงานแผ่นพงแผ่นเพจอะไรอยู่ตรงนี้นะลูกค้าเลขเครื่องเลขถังนะ นี่นะคะแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะ นี่เลยลูกค้าเม็ดอาร์คแกะตัวมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้นะเครื่องเป็นเครื่อง 2004 ดีเซลนะคะลูกค้านี่นะ นี่ สายไฟอะไรเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันเพราะเนื่องจากคันนี้อย่างที่หนึ่งบอกเลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นนะนี่ หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะตาปั๊มโตโยต้าเลยนะคะ คานดูได้นะนี่ ที่กรองอากาศไม่มีชำรุดนี่น้ำยาหล่อเย็นก็ยังเป็นน้ำยาจากโรงงานโตโยต้าอยู่เลยนะคะนี่ หม้อนงหม้อน้ำมีบาร์โค้ดให้ลูกค้าสแกนดูได้นะคะนี่นะ นี่ แบตเตอรี่นะ ไม่ได้มีบอกว่าเดือนไหนนะลูกค้านี่นะ ฟิวเฟอร์กล่องฟิวอะไรนี่ อันนี้หัวน็อตด้านซ้ายนะลูกค้านี่ซีลขอบกระโปรงนะฝาขอบฝากระโปรงนะเป็นเส้นตรงแบบนี้ไม่มีเบี้ยวนะลูกค้าไม่มีร่องรอยการชนหนักเลยนี่นะดูได้เลยนะคะ สติกเกอร์อะไรจากโรงงานอยู่ครบ รูกลมๆทุกรูนะเม็ดลงเม็ดอาร์คชัดเจนนะ คานหน้านะลูกค้านี่ดูได้คานหน้านะ นี่ คานหน้าเป็นไม่มีเบี้ยวนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะลูกค้าดูได้เลยนะ นี่ ห้องเครื่องการันตีว่าใหม่มากนะ เพราะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นแล้ว บริษัทเรามีรับประกันตรวจโครงสร้างรถนะลูกค้าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกอไมล์นะคะ ได้ ตรวจจากของเราเนี่ยบริษัทตรวจรถให้เราเนี่ยได้มาตรฐานจากยุโรปเลยนะนี่ฝากระโปรงนะ ที่ฉนวนกันความร้อนใหม่มากไม่มีร่องรอยแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย แล้วไม่มีร่องรอยชำรุดฉีกขาดใดๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารกันบ้าง มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ จะเป็นคุมโทนสีดำนั้นแล้วก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้า ทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะแคปด้านหลังนะและแถมอันนี้นะ นี่เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะลูกค้า เบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะโห สุดยอดมากนี่มีมือจับให้ด้วยนะ เวลาลูกค้าจะขึ้นนี่ไม่ต้องกลัวแบบว่าขึ้นไม่ถนัดนะ มีมือจับให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน นี่นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะ แบบนี้เลยวางสายรับสายได้นะคะ แล้วก็นี่ดูเลยเลขไมล์ 39,879 กิโลนะ ตรงกลางจะเป็นเลขดิจิตอลนะ ซ้ายขวาจะเป็น ตัวเลขแบบนี้นะคะ นี่นะ หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะ นี่เราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะลูกค้า นี่นะ เมนู ฟังเพลงได้นะคะ ต่อโทรศัพท์ได้ ต่อ Apple Link ได้นะ แล้วก็ นี่นะ ต่อได้นะคะอ่ะ แล้วแต่โหมดการใช้งาน เราเลือกได้เลยนี่เมนูนะคะ นี่ Audio นะ นี่ AM FM Bluetooth ได้นะ เสียบ USB ได้นะคะ นี่นะ นี่นะ อันนี้ต้องต่อกับ Wi-Fi นะลูกค้านะ ส่วนแอร์เป็นแอร์อนาล็อกแบบนี้นะ นี่นะ เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed แบบนี้นะคะ แต่ว่ามีโหมด power mode แล้วก็Econ mode ให้นะ นี่นะ แล้วตรงนี้เป็นที่เก็บ ของตรงกลางนะ เบรกมือเป็นโยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะลูกค้าอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บแว่นนะ ไฟหน้านะคะ นี่ถึงจะเป็นแคปมันมีไฟตรงกลางให้นะลูกค้าไม่ธรรมดาเด้อ แล้วก็มีที่เก็บของบนล่าง ที่วางแก้วคือตรงกลางไม่มีนะคะ คันนี้ไม่มีนะ ถ้าเป็น4ประตูมันจะมีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวมีให้ใต้แอร์แบบนี้นะทั้งซ้ายและขวาแล้วก็มีซอกประตูให้อีกซ้ายและขวานะคะ หลังคาไม่มีรอยลงเจิมลงยันนะ ใหม่มากนะคะ อ่ะ นี่เนาะห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา ให้เปิดให้ดูแคปข้างหลังนะ นี่ แคป นี่นะคะ เป็นเบาะหนังนะลูกค้า เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ข้างใต้เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย มันจะมีที่เก็บของให้นะ มันอาจจะ เบาะข้างใต้นะลูกค้ามันจะมีที่เก็บของให้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันมืดนิดนึงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่นะ นี่นะคะเดี๋ยวหนึ่งเปิดให้ดู นี่นะ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะลูกค้าสามารถเก็บของได้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะนี่ สวยมากใหม่มากนะคะคันนี้นะกับเจ้า TOYOTA Revo 2.4 MID Prerunner Smart Cab นะคะ ปี 2021 นะ ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นกระบะเกียร์ธรรมดา แคปยกสูงนะ ใครกำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานสักคัน อยากได้แบบเลขไมล์น้อยๆ สวยๆ นะ ผ่อนสบายๆ เพียงหมื่นต้นๆ เท่านั้นนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่รายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะคะหนึ่งทิ้งเบอร์แล้วก็ทิ้ง ID Line ไว้ให้แล้วนะ หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถจริงก็ได้นะ บริษัทธออโต้ของเรานะมี 2 สาขาด้วยกันนะลูกค้ามีสาขา1และสาขา2นะตั้งอยู่ตรงแถวสี่แยกมีนบุรีสุวินทวงศ์นะอยู่ใกล้ๆกันนะ ลูกค้า ทักหนึ่งมาก็ได้เดี๋ยวหนึ่งจะส่งพิกัดตำแหน่งไปให้นะคะ ยังไงก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้าสนใจนะ ใครสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ กับเจ้า TOYOTA Revo 2.4 MID Prerunner Smart Cab นะคะ ราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมารีวิวคันไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ